เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ผมวันนี้กลับมาอยู่ในเกม จี ที เอ V กันอีกแล้วนะ แต่หน้านี้มาแปลกหน่อยเพราะว่าปกติเราจะอยู่ในเกมกันนะครับ แต่อันนี้คือเราจะอยู่เราจะอยู่ในหน้าเว็บอันนี้นะครับ นี่เว็บ โหลด mod อ่า NaturalVision Evolved นะครับ ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ น่าใช่นะ หรืออ่านไม่ Evo สักอย่างนะครับ ก็ตามชื่อคลิปนะผม วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง mod NaturalVision นะครับ อ่าแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่า mod นี้เป็น mod เสียเงินนะครับประมาณ สามร้อย บาทนะครับ เพื่อ สนับสนุนผู้พัฒนานะครับ ผมเลือกอันนี้ไปนะครับผมเลือก Go ไป ผมเลือกแพทินัมครับเพราะมันเกินความจำเป็นไปนิดนึง แต่ผมลองอ่า login ให้ดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราซื้อปุ๊บเรามันจะเป็นยังไงนะครับ ดาวน์โหลดไงบางคนเขาดาวน์โหลดไม่เป็นนะครับ ก็นี่ครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับเข้ามากดตัวนี้นี่จะเป็นไฟล์อย่างนี้นะครับผมเขาทิ้งไว้ให้ มีสามไฟล์ให้เลือกนะครับผมว่าเราจะโหลดในไหนนะจะเป็นแบบ driver หรือ mega หรือ reset reset ก็ได้นะครับ อ่านไม่ผิด <laughs> ผมเลือก driver นะครับ นี่ มันโหลดง่ายดี อ่า ส่วนใครนะครับที่จะโหลดใน FiveM นะครับ ก็โหลดอันนี้ครับ FiveM NVE FiveM นะครับ แต่ผมจะโหลด Single Player แล้วก็ พอเข้าปุ๊บก็กดโหลดตัวนี้นะครับผม แต่ผมดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวโชว์ให้ดูเป็นไง อ่านะครับ อ่า ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผม <laughs> ผมลบไฟล์ที่มันเป็นอ่าที่จะให้แตกไฟล์ไปนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมมันก็แตกไฟล์เหมือนกันหมดนะครับ ก็คือกดคลิกขวาแล้วก็กด extract ตัวนี้ได้ครับ นี่ตัวนี้กดไปเลย แล้วมันก็จะออกมาเป็นไฟล์อย่างนี้นะผม นี่สองกิกนะ แล้วเราก็กดเข้าไปแล้วผม ปั๊บ วันนี้ซึ่งวันนี้ผมจะสอนลง ENB ได้นะครับ ก็กดอันนี้ไปก่อนปั๊บนี่ ENB แล้วกด อ่าคอมผมไม่ค่อยแรงนะ ผมก็จะใช้ low setting นะครับ ซึ่งมันจะ ไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังกระตุกอยู่ คอมผมไม่ค่อยแรงครับ ส่วนใครคอมแรงนะแบบโอ้โหแบบ hardcore แบบ hardcore มากๆ แล้วก็กดอ่า ultra ไปเลยนะผม นี่ โอเคครับผม ผมจะเลือก low นะครับ ก็ copy พวกนี้ไปนะครับ นี่คลิกขวา copy ปั๊บ แล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ของเพื่อนๆนะครับ กดนี้ไป ผมไฟล์เก็บไว้ใน Steam นะครับ อยู่ไหนวะ อยู่นี่ปั๊บ ก็ Steam App Common จี ที เอ V แล้วก็กดวางไปนะครับ Ctrl V ปึ๊บ นี่ครับ ก็จะเป็นไฟล์อย่างนี้ขึ้นมาผม นี่ อย่างนี้ ปั๊บ โอเค อันที่สองนะครับ แมปแมปแมป อยู่ไหนเว้ยโอเค โอเค ตัวที่สอง main file นะครับ ก็ให้เราทำการก๊อปพวกนี้เหมือนกันนะครับ นี่ก๊อปพวกนี้เหมือนกัน แล้วก็ เอามาใส่ใน จี ที เอ เลยปึ๊บ พอผมลงไปแล้วนะ ผมก็จะไม่ลงทับนะครับ นี่ ส่วนใครที่ยังไม่ลงครับ มันก็จะไม่เป็นไฟล์อย่างนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ลงไปเลยนะครับ ทีนี้มาถึงตัวหลักสำคัญนะครับ ก็จะเป็นอันนี้ครับ นี่ตัวนี้ NaturalVision Installer นะครับ กดเข้าไปปั๊บ อ่าโอเคครับ ใครที่ไปถึงหน้านี้แล้วก็ก็กด install นะครับผม อันนี้มันให้เลือกนะครับว่าเราจะลงมาในไหนครับ อย่างบางคนมี mod นะครับใน OpenIV ก็ลง mod นะครับ บางคนลงเกม folder ครับ แต่ผมจะลง mod นะครับ ผมใช้ mod ใน OpenIV ปึ๊บ Install ก็เหมือนการลงอันนี้นะครับ อ่า Redux นะครับ เหมือนกัน เหมือนกัน อ่า โอเคนะ พอโหลดเสร็จนะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะครับผม ก็เหมือนเดิมครับ กด close ก่อน แล้วก็มาที่ optional add-on นะครับ นี่ไป แล้วก็ใครอยากจะลงก็ลงได้ แต่ผมไม่ลงดีกว่านะ ส่วนมากที่ผมจะลงก็ผมจะลงเป็นอันนี้ นี่เป็นเทอร์โบ แล้วก็เป็นแสงไฟอะไรประมาณนี้ครับ มาจากรถอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น trash modifier เป็นขยะครับ ขยะลงก็กดลงมาเลยผม อันนี้ของนี้นะ อันนี้เทอร์โบ ผมลงแล้วนะ ผมก็จะไม่ลงอีก อันนี้ก็เป็น อ่า ผมไล่ตั้งแต่อันแรกแหละ เอ่อ performance boost ก็คือ ผมไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรเหมือนกันนะ เหมือนเขาจะบอกว่าเป็นแบบ จะทำให้เกมแบบไม่กระตุกเหรอ น่าจะประมาณนั้นนะ แต่ใครที่รู้ก็บอกเลยนะ ผมไม่ค่อยรู้อะไร แล้วก็คือ Enhance Motion Blur นะครับ มันจะทำให้แบบเวลาเราขับรถแล้วแบบภาพด้านข้างมันจะเบลอๆนะครับ เหมือนในชีวิตจริงอะไรเงี้ย แต่ผมไม่ลงนะ ผมไม่ลง มันลายตานะ ผมมึนๆ อันนี้ก็คือ Better Emergency Light นะครับ ก็คือแสงไฟจากรถตำรวจ รถพยาบาล รถดับเพลิงนะ ประมาณนี้ครับ ก็ไม่ลงครับ ผมไม่ลง ส่วนใครจะลงก็ลงมาเลยครับ กดลงมาเลยตรงนี้ นี่ครับ จะเป็นไฟอย่างนี้นะ มันจะแบบสว่างสว่างขึ้นนะครับ แต่ผมไม่ลงนะ แล้วก็อันนี้เป็น อ่า เป็น damage ปืนแบบว่า คืออะไรอ่ะ ไม่เคยรู้เลย คืออะไรไม่รู้เหมือนกันครับ ลองติดตั้งดูก็ได้นะ แต่ผมไม่เอาดีกว่า ขี้เกียจ Halloween Content Content ก็เป็น mod ฮาโลวีนนะครับ เป็นแบบภาพมันจะฮาโลวีนฮาโลวีนหน่อยนึงแบบเหมือนวันแดงเดือดอะไรเงี้ย เคยลงแล้วรอบนึงรู้สึกไม่โอ ไม่โอ ไม่โอ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นคริสต์มาสนะครับ อันนี้ก็เป็นขยะ มันจะทำให้ขยะในเมืองครับเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้เป็น remove ขยะออนะครับ มันจะไม่ไม่มีขยะในเมืองเลย แต่ผมไม่ลงนะ เพราะว่ามัน มันกระตุกนะ คอมผมไม่ค่อยแรง อย่างที่บอก อันนี้เป็น remove wet road นะครับ ก็จะเป็น ถ้าผมเดาไม่ผิดน่าจะเป็นแบบถนน อ่า มันจะเอาถนนเปียกไปนะ น่าจะนะ ตามชื่อมันเนี่ย อันนี้ก็เป็นแสงไฟจากข้างหลังรถหรือเปล่า อ่า เหมือนกันนะ เหมือนกัน นี่เหมือนกัน อันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ อ๋อ อันนี้เป็นเทอร์โบ ไออันนี้เป็นแนวแบบเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่แสงไฟเป็นอย่างนี้ทุกทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ก็ดีนะ ผมว่าสวยดีนะ แต่ผมไม่ลงครับ โอเค อันนี้ก็เทอร์โบนะครับ แสงเทอร์โบ โอเค ส่วนนี้ก็ อันนี้ไม่จำเป็น <laughs> อันนี้เป็นการ install mod เฉยไอ้อัน uninstall นะครับ โอเคครับ แค่นี้ก็เป็นการลง mod เสร็จละ เดี๋ยวเราไปดูเกมมาเลยว่า mod จะติดหรือเปล่า ไปดูกันเลย อ่านะครับ พอเข้ามาในเกมแล้วนะครับ โอเค แล้วก็เดินไปเลยออกมาข้างนอกดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่ของผม แต่ผมลง ENB แล้วครับ มันก็จะกระตุกกระตุกนะครับ ที่ผมลงให้ดูนะเป็นเพราะว่าผมอยากให้อยากอยากทดลองให้ดูนะว่า ENB มันจะสวยขนาดไหนนะครับ ตอนกลางวันก็จะแบบไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะ ถามว่ากิน frame rate ไหม ผมว่ากินนะ มันกินยังไง อ่า พวก mod ภาพสวยอะไรเงี้ยมันก็ต้องกิน frame rate กว่าภาพที่มันเป็น original นะครับ ก็ ก็ดีนะผมว่า ก็สมเหตุสมผลดีนะครับ แต่ผมนี่ไปดูตอนกลางคืนกัน ตอนกลางคืน ต้องไปดูในเมืองอ่ะ มันก็ผมมันจะกระตุกนะ เพราะว่าคอมผมมันลง ENB ทีไรมันจะกระตุกมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองไม่ลง ENB ให้ให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมออกเกมรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้ผมขอให้ดูก่อนว่าตอนกลางคืนลงนี่จะมันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ตีห้านี่นะครับ แสงไฟก็จะสว่างมากนะครับ เพราะมันเป็นโทนอย่างนี้นะครับ มันจะโทนแบบสว่างๆนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้ ผมว่าก็ดีนะ สวยดีแบบ ไม่ดูอึมครึมนะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับ ผมชอบ map ตอนกลางคืนของอ่า NaturalVision Remaster มากกว่านะ เพราะว่า mod นั้นมันมืดแล้วมันแบบมันเหมาะกับการทำ เอ็ม วี สีดำๆแบบด่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูตอนฝนตกกันนะครับ ตกฝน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 ตกดูฝนตกซะเอ้ยผมไล่ดูทีละเฉดแล้วกัน นี่ตัวนี้ครับ อันนี้ Extra Sunny แล้วก็เป็นแบบพระอาทิตย์เหมือนกันนะครับ นี่พระอาทิตย์ก็จะแบบเหมือนในชีวิตจริงมากขึ้นนะ ไม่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 วงกลมวงกลมแบบเหมือนภาคก่อนนะครับ อันนี้เคลียร์ก็มีมีเมฆนิดนึงครับ อันนี้เป็นเมฆครึ้ม ไม่ครึ้มดิ ก็เมฆเยอะอยู่นะ อันนี้ก็สวยดีนะ อันนี้เป็น smoke อันนี้เป็นแบบแนวแบบหมอกหมอกนิดนึงนะ อันนี้คือหมอกหนาเลยเนี่ย อันนี้คือฟ้าครึ้มนะครับ ไม่มีเมฆเลย เมฆไม่ใช่ไม่ไม่มีพระอาทิตย์เลย อันนี้เป็นน้ำฝนนะครับ นี่นับใครที่ลงอ่า ENB มันก็จะเป็นแบบเงาใต้น้ำอย่างนี้นะครับ นี่ โคตรสวยนะผมว่า เหมาะสำหรับการถ่ายรูปแล้วก็ทำ เอ็ม วี แบบ นี่ถ้าใครคอมแดงนี่แบบ โอ้โห สุดยอดมาก ลง ultra ไปเนี่ย โอ้โห ไม่มีไม่มีกระตุกเลยอะคอมแรงมากๆอะ อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ อะไรเงี้ย ใครใจดีก็เปย์คอมให้ผมเลยนะ ไอ้เหี้ยรู้สึกเศร้า อันนี้เป็นอันนี้ฝนตกธรรมดานะไปดู Thunder นะครับ ฟ้าผ่า นี่ สังเกตนะครับ ใต้น้ำจะมีแบบ อ่า ไฟที่พวกนี้นะครับ นี่อย่างนี้นะครับ สังเกตดูนะครับ มันจะดูแบบเป็นน้ำมันน้ำมันนะ ไม่ดูเป็นดินน้ำมันครั้งเออเหมือน Redux นะครับ ดูดูมีความสมจริงมากขึ้นนะครับ mod นี้ เฮ้ยเป็น clearing ครับก็ เอ่อ ก็เหมือน มีหมอกนิดนึงนะ แล้วก็เป็นอันนี้นะอันนี้เป็นอะไรเนี่ย เราหลังจากฝนตกเสร็จ จริงๆน่าจะมีสายรุ้งนะแบบหลังจากฝนตกเสร็จอะไรเงี้ย อันนี้เป็นหิมะ โอ้โหหิมะนี่ก็ เช็ดเค กระตุกเลย นิดนึง ก็ดีนะหิมะ นี่ snow light นะฮาโลวีน นี่ครับฮาโลวีนจะเป็นอย่างนี้ครับน่ากลัวมาก เอาไปทำเป็นเบียร์เนี่ยถ้าเกิดใส่กับตัวเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าเกิดใส่กับตัวเนี้ยเข้ากันเลยเนี่ย ถือมีดกระบอกเนี่ยใช่เลย Ghostface เนี่ยวันแดงเดือดนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองไปลงแบบไม่มีอะไรอันนี้ให้ดูนะครับลงแบบไม่มี N B E N B ให้ดูว่ามันเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลย อ่าโอเคครับ ส่วนคนที่ลง mod ENB ไปแล้วนะครับแล้วอยากลบออกนะครับก็ทำตามนี้ได้เลยผมนี่อย่างเงี้ย ENB แล้วก็เลือกอันที่เราลงไปนะครับถ้าลง Ultra ก็เลือก Ultra ครับแต่ผมลง low setting ใช่ไหมก็กดอันนี้ไป แล้วก็ดูชื่อพวกนี้นะครับผมแล้วก็ไปที่ไฟล์เกมของเรานะครับ จี ที เอ V อะไรวะ เหมือนจะไม่มีนะผมต้อง search อันนี้เอา ใครลงตามผมก็ดูผมตามได้ครับผมนี่ ใช่ไหมครับ อันนี้ผมทำในเฉพาะของ Steam นะเพราะว่าใน Epic ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาทำไง โอเคครับเข้ามาในไฟล์เกมแล้วก็ หานะครับนี่กดไหนวะเฮ้ย นี่ไปชื่อแอปปึ๊บปั๊บปึ๊บ อันนี้ครับ ENB Low Preset ก็เป็นอันนี้ครับอันแรกเลยอันนี้ปั๊บลบไป แล้วก็ เอ้ยอะไรเนี่ย ดี สาม ดี แอล แอล เอ้ย ดี หนึ่ง หนึ่ง ผู้ผิด อันนี้แล้วก็อันนี้ แล้วก็ โคแล้วก็อันนี้ครับ นี่ต่อนี้ครับนี่แค่นี้ละ ใช่ไหมครับ ชึบ เคครับ แล้วก็อย่าลืมลบตรงนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมันไม่ออกเลยนี่ โอเคครับไปดูในเกมมาเลย อ่าโอเคครับพอเข้ามาในเกมแล้วนะครับสังเกตได้เลยนะครับว่าเข้าเกมมาปุ๊บเนี่ยเราจะไม่มีอาการกระตุกเหมือนตอนที่เราลง ENB นะครับใครที่ลงแล้วกระตุกนะครับก็ อยากลบก็ก็ก็ทำตามที่ผมบอกได้เลยผมนี่ลบมาแล้วมันก็จะไม่กระตุก นะครับนี่ แต่ตอนกลางคืนใครที่คอมไม่แรงก็ยังกระตุกเหมือนเดิมครับเหมือนผมเนี่ยดูดิ ผมขอขับรถไปดีกว่า ขับรถไปดีกว่าเพื่อไปชมเมืองแล้วให้ดูแสงที่มันสะท้อนกับรถนะครับ ไป นี่ครับ มันจะสวยมากนะผมว่าเนี่ย mod นี้ผมว่าเป็น mod ที่สวยที่สุดในเกมแล้วนะ เท่าที่ผมโหลดมา พื้นก็จะแบบ เมื่อก่อนพื้นที่ใครใครที่เคยดู เอ็ม วี ของผมนะครับ เพลงซอมบี้อะไรเงี้ย พื้นมันจะแบบดำๆทึบๆนะครับ แต่นี่จะเป็นแบบ อ่า มันดำทึบก็จริงนะแต่มันจะมีแบบ มีรายละเอียด texture เยอะขึ้นนะ เป็นแบบลายจุดๆๆๆนะครับ นี่สุดยอดนะครับ อันนี้ผมปิด เอ็ม ซี ไปนะ ลองเปิด เอ็ม ซี ไป เปิด เอ็ม ซี ปึ๊บปึ๊บ อย่างที่บอกนะครับ ใครคอมใครแรงครับ ก็ลงทุกอย่างได้เลยครับ ผมอย่างที่ผมบอกนะ คอมแรงก็ลงครับ คอมไม่แรงก็ค่อยๆปรับไปทีละอย่างนะครับ อยากลงอันนี้ลงอันนู้นนะครับ นี่ เฮ้ย ทำอะไรกันนะ อ๋อ ดูว่าจูจีกัน โอเคครับ อันนี้ก็เป็นตอนกี่โมงเนี่ย อยากรู้จังเลย ตอนห้าโมงนะครับ อันนี้คือตอนหกโมงนะครับ ก็จะกระตุกกระตุก เพราะว่า เอ็ม ซี ในเมืองมันเยอะครับ แล้วก็คอมผมไม่แรงนะครับส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นตอนกลางคืน เอ้ย ทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่งกระสุนก็จะแบบ อ่า ส้มๆ แดงๆ นิดนึงนะ นี่ตอนสองทุ่มนะครับ สามทุ่ม สี่ทุ่ม ดูแสงไฟนะ ดู ดูแสงไฟนะ ผมให้สังเกตดูแสงไฟจากที่มันกระทบกับรถนะครับ มันสวยมากดูดิ กระตุกไปหน่อยครับ ถึงมันก็จะกระตุก กระตุกไปหน่อยก็ไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าคนดูยังไงคอมแรงก็ต้องแรงกว่าคอมผมอยู่แล้ว อืม นี่นะครับ สุดยอดมาก อันนี้ก็ยี่สิบสามนะ ห้าทุ่มหกทุ่ม เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสามตีสาม แต่แสงไฟมันจะแบบ มันจะเด่นมากนะเรื่องแสงไฟแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะสว่างแบบสว่างกว่า mod ตัวไหนนะ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกันสิ อันนี้ก็ไปตอน อ่า เจ็ดโมงนะครับ นี่ ผมว่าผมชอบบรรยากาศตอนนี้มากสุดแล้วนะ เพราะว่า มันดูแบบ happy ดีนะครับ แล้วดูตอนฝนตกกัน ฝนตก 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 เนี่ยฝนตกหมอกก็จะเยอะขึ้นนะครับ เหมือนเดิมเลยเฮ้ย แต่พื้นก็ยังเป็นอันนี้เหมือนเดิมนะครับ พื้นก็ยังเงาสะท้อนนะในน้ำเหมือนเดิม มันก็จะแบบดูชัดเหมือนเดิมนะครับ ดูดิ นี่เห็นไหมก็ยังชัดเหมือนเดิมนะ มันจะแบบตัด texture อะไรบางอย่างไปนะใต้น้ำเนี่ย ถ้าใครสังเกตตอนแรกนะครับ เวลาฝนตกเนี่ย มันจะมีแบบมันจุดแปะอยู่ในหน้าจอนะเรานะครับ ก็ อันนั้นเป็นของ อี เอ็น วี นะครับ เราไม่ลง เราความกระตุกนะครับ เงียบ ทีนี้พอลบ อี เอ็น วี ออกไปปุ๊บ สิ่งที่หายไปนะครับก็คือ เงาใต้น้ำนะ เราจะไม่มีเงาแล้วตอนนี้ กลายเป็นผีแล้ว <laughs> เศร้า ครับ นี่สบาย เดี๋ยวผมพาไปดูทะเลกันว่าทะเลเป็นไง อืม ระหว่างนี้แล้วก็ดูวิวรอบๆนะครับว่ามันสวยขนาดไหน ผม confirm นะ mod นี้สวยมากนะครับ สุดยอดจริงๆ ดูอ่าต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ดูให้ให้ดูต้นไม้เป็น ต้นไม้ก็ รายละเอียดมันจะเพิ่มขึ้นนะ นี่อย่างต้นเนี้ย นี่ครับเมื่อก่อนมันจะเป็นใบแบบเป็นใบเกาะกลุ่มกันเลยนะครับ โฟกัสดิเฮ้ย เหมือนจะโฟกัสนะแต่ถ้าเกิดใครดูใครเล่นบ่อยนะก็จะจะสังเกตต้นไม้พวกนี้ดีๆนะครับเพราะว่า มันจะเพิ่มรายละเอียดของต้นไม้มาด้วยนะผมว่า อืมแต่ผมชอบใต้น้ำมากเลย ยิ่งถ้าคอมแรงนะผมลง ENB แบบ ultra ไปเลยอะ สุดยอด นะครับ อันนี้ก็ตอนเช้ามันก็จะแสงจะไม่ค่อยสะท้อนอะไรมากนะไม่เหมือนตอนกลางคืน ตอนกลางคืนแสงมันจะกระทบกับรถเราเยอะมากนะมันจะแบบ สวยมากนะครับ อืม ดูทะเลกัน ชนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตายตายเฮ้ย นี่นะครับ ถ้าเกิดใครลง motion blur นะครับเอ่อก็จะเวลาขับรถมันจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเป็นเบอร์เบอร์อยู่เวลานะครับข้างข้างข้างซ้ายด้านขวานะมันจะเบอร์เบอร์นะครับ เหมือนชีวิตจริง นี่ โชว์แมป เดี๋ยวไปดูไปไปดูทะเลดีกว่าไป แมน อีดชนมาหนึ่งที มับเขาให้นะครับหนึ่งทีไปก่อน ทะเลนะทะเล อ่าทะเลเหมือนจะมีแบบพวกแบบ เหมือนเป็นอะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนเป็นอะไรตอนตอนข้างล่างนะครับนี่มันจะสว่างขึ้นใต้น้ำนะครับใต้น้ำมันมันมันจะดูใสขึ้นอ่ะ มันจะมีพวกแบบเหมือนแมงกะพรุนนะ เขาเรียกแมงกะพรุนแบบว่า สักอย่างหนึ่งนะครับนี่ แต่ดูจากข้างบนก็ก็จะดูเหมือนเดิมนะนี่ผมว่า มุมนี้ผมมาสวยเนี่ยมุมนี้สวยมาก ถ้าเป็นตอนอันเนี้ยตอน หกโมง อะไรเงี้ย เนี่ยโอ้โหสุดยอด สวยจัดๆบอกเลย เนี่ย ถ่ายรูปนะครับสวยมาก น้ำมันจะใสแก้วเลย โอเคครับก็ ใครที่อยากลงนะครับก็ไปสนับสนุนผู้พัฒนาได้เลยครับผม คนละสามร้อยบาทเอง อุ้ยดูดิอย่างสวยตอนนั้นอะ สวยมากนะครับเงากระทบกับน้ำ อาจจะดูแบบรกๆตานิดนึงนะใครที่ไม่ชอบก็ ก็ลองพิจารณาดูนะครับไปโหลดดูว่าจะเล่นกันหรือเปล่า นี่ ก็ดีนะครับ mod นี้ ผม confirm เลยว่าดีจริงไม่ติงนางนะครับ วิ่งไปไหนเฮ้ย วิ่งไปไหน เอาไม่ตายไปอึดจัง <laughs> โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วทีนี้หมดละ เป็นสไปเดอร์แมนเป็น วีนอมวีนอม อันนี้เป็น mod add-on เพชรนะครับ ผมจะไม่สอนลงแล้ว เพราะว่าขี้เกียจแล้ว add-on เพชรโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปยาวๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันอ่าให้ดูว่า mod นี้มันดีแค่ไหนนะครับ ก็เพิ่งซื้อมาเหมือนกันนะครับ ผมว่ามันต้องมีอีกหลายอย่างที่เรายังไม่รู้เกี่ยวกับ mod นี้นอกจากภาพสวยเนี่ย อย่างเช่นแบบ texture ตามพื้นอะไรเงี้ย มันจะดูดิ เมื่อก่อนมันจะเป็นแบบ อ่า นิ้วเท้ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ อันนี้แบบเป็นกลมๆเป็นแบนๆนะครับเหมือนกัน ก็ดีนะครับ ใครที่อยากลงนะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผม แล้วก็เข้าไปดูครับ เสียเงินสามร้อยแต่ภาพที่ได้มาคุ้มมาก ปรับภาพ ทู เค ทำ เอ็ม วี อะไรเงี้ย สุดยอดมากเลยนะครับ ของจริงเลยอะมัดเนี้ย โอเคครับก็ขอบคุณนะที่ดูจนจบนะครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญครับ กด subscribe และคอมเมนต์ด้วยนะ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกำลังจะมาไม่เร็วๆนี้ <laughs> เพราะว่าเร็วๆนี้ก็เพิ่งลงคลิปไปนะครับ อย่างเช่น แฟตดีนะแฟตเด็ดนะครับ เอ็ม วี ใหม่ ก็ไปดูได้นะ ผมใช้ mod นี้ในการทำ เอ็ม วี นะครับ ก็เลยสวยๆอย่างนั้นนะเก็บขอบคุณนะผม เจอกัน